ชาวสิงห์คะ มกราคม 2569 นี้ เตรียมรับแรงกระแทกจากดวงดาว เพราะดาวราหูยังคงเล็งลัคนาคุณอยู่แบบเต็มๆ แต่มันไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไปค่ะ สำหรับคนโสด ความรักครั้งนี้จะมาแบบสายฟ้าแลบ ประเภทที่ไม่เคยคิดว่าจะชอบ ก็ดันมารักจนถอนตัวไม่ขึ้น อาจเป็นคนต่างชาติหรือคนไกลที่เจอกันผ่านหน้าจอ แต่ต้องระวังนะคะ กิเลสมันพุ่งสูง จนอาจทำให้คุณมองข้ามความจริงบางอย่างไป ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้เหมือนลิ้นกับฟันค่ะ ดาวพุธและดาวศุกร์เดินวิปริตในบางช่วงทำให้การสื่อสารคลาดเคลื่อนได้ง่ายมาก แนะนำว่าอย่าใช้ทิฐินำทาง เพราะดวงชะตาบอกว่า ยิ่งแรงใส่กัน ยิ่งพังเร็ว หากคุณผ่านบททดสอบความลุ่มหลงในเดือนนี้ไปได้ ความสัมพันธ์จะแกร่งกว่าเดิมมหาศาลค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง คือการชวนคู่ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เพื่อแก้เคล็ดราหูเล็ง แล้วรักของคุณจะสว่างไสวส่งท้ายเดือนมกราคมนี้แน่นอนค่ะ ทุกคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ในการรับมือกับดวงชะตา และถ้าคุณอยากเจาะลึกแบบละเอียดกว่านี้ สามารถไปฟังคลิปเต็มในเพลย์ลิสต์ดูดวงรายสัปดาห์ ได้ที่ช่อง YouTube @ลัคนาสายแข็งนะคะ ขอให้ทุกท่านพบกับความรัก พลังบวก และสุขใจที่มีเธอในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ